บทความธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คนเรานั้นไม่ได้ดีกันมาตั้งแต่เกิด เปรียบเสมือนเสื้อผ้าที่เปื้อนโคลน เปื้อนยางกล้วย ก็ต้องค่อยๆขัด ค่อยๆถูออกไป ถึงจะสะอาดได้ คนเราเองก็เช่นเดียวกัน ต้องค่อยๆทำความดีสะสมไป วันหนึ่งก็จะดีเอง ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วจะดีเลย หลวงปู่หงส์ พรหมปัญโย ขอขอบคุณบทความธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ให้ข้าพเจ้าได้นำบทความดีๆนี้มาเผยแผ่เป็นธรรมทาน ขออนุโมทนาบุญแก่ผู้สดับรับฟังทุกท่านค่ะ